ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาชมคลิปกันนะครับผม ผมจะพาไปดูต้นประดู่ยักษ์นะครับ ไปดูต้นประดู่ใหญ่กันนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับพี่ครับ นะครับ มาถึงแล้วครับ ต้นประดู่ใหญ่นะครับ เครือเถาวัลย์คลุมเลยครับผม ดูนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ สี่คนโอบนะครับผม นะ ดูโคนนะครับ ก็รู้ว่าใหญ่แค่ไหนนะครับผมใหญ่ไหมครับเพื่อนๆครับ อาจจะไม่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่ว่าถือว่า อู้อายุยืนนานนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับผม ครับ ซึ่งไม่มีแล้วนะครับ ทุกวันนี้คนก็เอาไม้ไปทำบ้านทำเรือนนะครับ ทำสิ่งปลูกสร้างนะครับผมเครือคลุมเลยครับ อันนี้ทางเหลี่ยมของต้นไม้นะครับ ครับ ข้างบนนะครับ ดูว่าใหญ่แค่ไหนนะครับผม กิ่งก้านสาขาเพียบเลยนะครับดูรากเขานะครับ ดูรากนะครับผม เฉพาะรากก็กินขาดแล้วครับ แต่วันนี้แดด แดดไม่ออกนะครับ แดดไม่ออกเลย ดูครับ ดูครับเพื่อนๆครับ ถ่ายอีกมุมหนึ่ง โอ้ใหญ่มากนะครับ ดูลำต้นเขานะครับ สี่คนโอบนะครับ ต้นนี้ครับ อ่า ยังไม่ใหญ่ที่สุดนะครับ ผมเห็น เอ่อ ช่องของเพื่อนที่ลงนะครับ ก็ หกเจ็ดคนโอบนะครับ นั้นใหญ่มากนะพวกนั้นครับ ปรับแสง อ่า เห็นความชัดเจนไหมครับผม ขณะข้างบนยังกิ่งก้านสาขาเนี่ยนะครับ ดูครับ ข้างล่างจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้เป็น มีอยู่กับต้นข่อยนะครับ ต้นข่อย ผมจะส่องไปที่ต้นอื่นนะครับ เห็นไหมครับ ยังมีอีกหลายต้นนะครับ แต่เป็นต้นเล็กนะครับผม นะครับ ต้นประดู่ ก็ถามว่าเล็กไหมก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับ ทั่วไปนะครับ ประมาณสองคนโอบ หนึ่งคนโอบนะครับ นะนี่ผมซูมเข้าไป อ่า นี่ก็คือ ต้นอื่นที่ผมไม่ได้เดินเข้าไปใกล้นะครับ ผมซูมให้ดูนะครับ อ่า ถือว่าเป็นขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าตรงที่ที่ผมมาถ่ายเนี่ย ต้นนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ จัมโบ้เลยครับ ไม้ประดู่ ชมไปเพลินๆนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเดินรอบดู เดินรอบดูนะครับ กลับมาด้านนี้อีกครั้งนะครับผม ดูความยิ่งใหญ่นะครับ ดูนะครับผม อันนี้ถ่ายกล้องหน้านะครับ ดูนะครับ ดูข้างบน โอ้ ใหญ่มากนะครับ แต่หน้า หน้าผมอยู่ใกล้กล้องมาเลยหน้าใหญ่กว่าต้นไม้นะครับ ภาพรวมนะครับ ดูรากเขาก็ โอ้ อันนี้บรรยากาศโดยทั่วไปของทุ่งนานะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แอดมินสะพายย่ามแบบลูกทุ่งนะครับ ครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะครับ พาเพื่อนๆมาชม ต้นประดู่ยักษ์อีกครั้งนะครับผม นะครับ มาเมื่อไหร่ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆชมกันนะครับ โอ้นะครับผม กลับบ้านนะครับ ดูข้าว นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกัน โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านยังติดตาม <coughs> ก็พยายามจะสร้าง ผลงานนะครับ ลงคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ดีไม่ดีชอบไม่ชอบยังไงติชมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้ดีต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม